ทะเล น้ำก็พัดพาร่างของนาง มาติดอยู่ที่ปากป่องช่องบาดาล
นางมาจากไหน เป็นใครนี่เออไอ้ท้องวารี มีนวลนาง จะช่วยไว้ ดังใจหวัง ก่อนวางไว้ สาธุ ถ้าหากมาดแม้นว่านางยังไม่ถึงคาดคราวตาย ขอให้เวทมนต์ของข้าพเจ้า สำเร็จผลด้วยเถิด โอม เพียง
แสงสม รู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนะ แห่งนี้ อาย เป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายและขวา และขวา ข้าตกใจ
ไม่ต้องกลัวฉันนะจ๊ะ
เอ๊ะนี่เขา เป็นใคร แปลกใจจริง เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผมจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่จริง ท่านเป็นใครกัน อย่าเข้ามาทำอะไรข้าเลยนะปล่อยชีวิตข้าไปเถอะข้ากลัวแล้ว
เรียกพี่ ได้ ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
อากง
ชักชักมือกลับถ้าไม่ทันเลย
แต่หน้าไม่เหมือนอากงเลย
ไม่น่าช่วยเลยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนี่ท่านเป็นใครกันบอกเข้ามาได้หรือเปล่าณสถานที่แห่งนี้คือที่ใดกัน
ที่นี่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเมืองบาดาลพี่เองเป็นพญานาคราชมีหน้าที่เฝ้าปากป่องช่องบาดาลแห่งนี้ แต่ว่าเจ้ามีบุญรู้ไหมที่เจ้าเป็นมนุษย์คนแรกที่ตกลงมาแล้วไม่ตาย
ถูกต้องเลยไหมคะหม่อมฉันเป็นมนุษย์มีชื่อว่าแสงโสมถูกพี่สาวชื่อว่าริษยาเขาปรับหม่อมฉันตกลงน้ำมาไหมคะ
เอางี้ก็แล้วกันนะ ฉันอยากจะช่วยเธอ ไปกับฉัน
นะคะ
ไป
ช้าก่อนท่านพี่
มาก็ดีเลยผู้ชม
ว่าไง
เดี๋ยวเฝ้าเวรยามแทนพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะพานางมนุษย์คนนี้ ไปขึ้นเฝ้าท่านพ่อให้ท่านพ่อช่วยเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนท่านพี่ แอบฟังอยู่ตั้งนานแล้วนางมนุษย์เนี่ยนานๆที่จะตกลงมาแล้วสวยแบบนี้เนี่ยเพิ่งไปอัดสามแซ่บมาด้วย ชอบ ขอ
ชอบเหรอ ไม่ได้หรอก
ฮะ
ยิ่งสวยยิ่งต้องช่วยเหลือ
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้
ขอน้องชอบ
นางไม่ใช่ผักแค่ปลาขอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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 
ขอดีๆเนี่ยท่านพี่จะให้ไหม
พี่ให้เจ้าไม่ได้ไง
ถ้าท่านพี่ไม่ให้งั้นท่านพี่กับข้ามาสู้กันใครชนะมีสิทธิ์ในตัวนางมนุษย์คนนี้ตกลงไหม
ถ้าเจ้ากล้าลองดีกับพี่พี่รับคำท้าเจ้า
เข้ามา
ระวังตัวนะเพคะ
เฮ้ย
หยุดนะ นาคินพุทธง
เสด็จพ่อ
ท่านพ่อ
นี่เจ้าทำอะไรกันอยู่เนี่ยลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อท่านพี่นาคินสิพระเจ้าค่ะแอบพานางมนุษย์คนนี้ลงมาที่ปากปล่องช่องบาดาลของเราพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ นางมนุษย์ผู้นี้ นางตกลงมาเอง ลูกตั้งใจว่าจะพามาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อให้เสด็จพ่อช่วยเหลือนะพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะลูก เจ้าทั้งสองอย่าทะเลาะกันไปเลยนะ เพราะว่าพ่อน่ะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้นางเป็นมนุษย์แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเราแล้วยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็หมายความว่านางน่ะยังไม่ถึงคาดข่าวตายนะลูก แต่ที่สำคัญที่สุด นางก็จะอยู่รวมกับพวกเราที่เป็นพญานาคไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมเสด็จพ่อ
เพราะถ้าหากว่านาง อยู่รวมกับเราที่ท้องบาดาลแห่งนี้ จะเกิดอาเพศขึ้นที่ท้องบาดาล ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือว่าพวกเราทั้งหมดนี้ จะไม่สามารถจะอยู่ที่นี่ได้เลยนะลูก
เจ้าค่ะ
หนทางที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ก็คือจะต้องพานางผู้นี้ไปส่งยังที่ที่นางจากมานะลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อการที่นางตกลงมาและยังมีชีวิตรอดอาจจะเป็นบุญของนางแต่การที่นางจะกลับขึ้นไปกระหม่อมฉันมองไม่เห็นมีวิธีใดเลยพระเจ้าค่ะเราอยู่ใต้น้ำลึกมากนะเสด็จพ่อ
นั่นสิ มันมีวิธีลูก ผู้หญิงคนนี้นางจะขึ้นเมืองมนุษย์ได้อย่างปลอดภัย จะต้องพานางไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
เอ่อในฐานะที่ลูกเจอนาง ลูกขออาสาพานางไปอาบน้ำเองพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนลูก
เอ้าทำไมอ่ะ
เจ้าน่ะพานางไปไม่ได้
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ
เพราะว่า ภายในจิตใจของเจ้า มันไม่บริสุทธิ์พอลูก
ตายเลยช่วยไม่ได้ดิ
อืม ไอ้นี่ยิ่งอายุเยอะยิ่งตัณหากลับ
อืม
คนพวกนี้ใช้ไม่ได้คิดไม่ดีอ่ะท่านพี่อ่ะ ได้ยินคำว่าอาบน้ำแล้วหูผึ่งเลย
จะช่วยเหลือเขา
น้องเขายังเป็นเด็กอยู่
ตัวอย่าง หัดคิดดีๆซะมั่ง
กราบใต้ฝ่าพระบาทสมเด็จพระราชบิดา
ดูเขาเป็นตัวอย่าง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง อะไร
ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ลูกผู้ชงจะขอผู้ที่อาสา
ทำเสียงหล่อด้วย
พาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าข้า
โอ้ ทำเสียงหล่อไม่เลิก ไม่ต้องทำเสียงหล่อหรอกลูกเพราะว่ามึงก็พาไปไม่ได้เหมือนกัน
เพราะเหตุไฉนกันเสด็จพ่อ
เปลี่ยนเสียงเลยเหรอ
ยังไม่หยุดอีก
ภายในจิตใจของเจ้าเนี่ยมันยังมีกิเลสและตัณหาอยู่
อุตตะ
เราอุตตะ
ลูกหาได้คิดเช่นนั้นเสด็จพ่อ
มึงมีกี่เสียงเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยบริสุทธิ์ใจ
จริงเจ้าพาไปไม่ได้
ก็บอกใช้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ท่านพี่นะคิดก็ไม่ได้
ไม่เหมาะสม
ยังมีกิเลสและตัณหาเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะแล้วในปากป่องช่องบาดาลของเราจะมีใครหรือพระเจ้าค่ะที่ละแล้วซึ่งกิเลสตัณหาจะพาแม่นางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้
ผมเอง จริง
โธ่
ใจบริสุทธิ์ที่สุดแล้วไม่เชื่อถามคนนะอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บภาพไว้พี่
เดี๋ยว
เก็บภาพมันไว้เลยมันบอกมันคนดีเนี่ยเอาไปขึ้นหน้าวัดเลย
เดี๋ยว
บอกไอ้คนนี้ละแล้วกิเลสตัณหา
เฮ้ยมนุษย์หายไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยมนุษย์
ตะลำตะเลือกขึ้นไปเองแล้วมั้งดูท่าละ
กำ กำลังจะขึ้นถ้ำข้างหน้าแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
รีบออกไปจากที่นี่เถอะพี่ว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
ฮะ
นอกจากพี่ไม่มีใครไว้ใจได้เชื่อที
โอ้โห
อืม
โอ้ไปเอาตัวเองดีซะอีกแก
จะมาฮื้อมาแห่ยังไงอะ
โอ้หมายความว่าไงเลยพ่อ
พ่อเนี่ยบริสุทธิ์ใจ ตัดแล้วซึ่งกิเลสและตัณหา
ตัดแล้ว
สามารถจะพา
พ่อ
สามารถจะพา
ท่านพ่อตัดเองหรือว่ามีใครเขาบังคับให้เราต้องตัด
ก็ตัดเป็นคนดีเองเป็นคนดีเอง
เออก็คือกัก ชีวิตมึงเนี่ยมันก็กักกักกักตลอดเลย
แม่นะ
เอาเอาเถอะ เพราะคนดี
อย่าพี่ไม่สน ไม่สนไม่เป็นไรลุง
อะไรอ่ะซุบซิบอะไรอ่ะ
คนดีจริงๆไม่ได้คิดอะไรกับแม่นางเลยแม้แต่นิดเดียว
พระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยเบค่ะ
นะวางใจได้วางใจได้ แม่นาง
เบค่ะ
แม่นางอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์หรือไม่
อยากจะกลับแล้วเบค่ะ
ถ้าหากว่าอยากจะกลับเมืองมนุษย์
เฮ้ยเสียงหล่อเสียงหล่อทำไมอ่ะ
ไหน มึงนี่ก็ทักจังเลย
เมื่อกี้ก็ทำเหมือนกัน
จะพูดให้นางเขาอุ่นใจ
อ๋อ
ถ้าอยากจะขึ้นเมืองมนุษย์มา ตามพี่มา
เอ๊ะ เป็นพ่อแล้ว
ตามข้าพเจ้ามา แม่นาง
ไปไหนไม่นาง
จะเอาตังค์
โอ้โห เดี๋ยวพ่อไปรับหมูกระจกด้วย
ทานะคะ
จงฟังสักนิด
ไป
คิดหน่อยเถอะนานะนางเอกในตาติตี
ไปไหนไปคะ
ครับ
ได้กับแก้มแล้ว
กิติด้วยกิติกรด้วย
ติ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหมูกระจก
ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ
พรุ่งนี้แต่งหน้าสบายแล้วท่านพ่อ
ทำไม
ทำไม
ได้หมูกระจกแล้ว
เฮ้ย
คนละกระจก
ไม่ใช่กระจกส่องหน้า
สุดยอดเลยคุณนะ
เฮ้ยลูกหลานใครวะน่ะ
จงฟังสักนิด คิดหน่อยเถิดนา น้านางเอกในตาหมูกระจก
เฮ้ย ในในชาติตีไม่เกี่ยวกับหมูกระจก
โอ้โห ไม่มีสติเลยดูเอา เดี๋ยวก็แตกละเอา
ผมครับ เจ้าจะมีรักได้ ดูกันให้ดีๆ อย่าให้ใครย่ำยีเหยียดหยาม
จะขำมุกตัวเอง
เชื่อพี่เถิดนะใช่จะมโน ไปอยู่กับพี่นะโมไม่หนู ถึงธรรมดาแต่ก็น่าเอ็นดู จะไม่ลบหลู่ลุ่มลาม
จะไม่มองสาวใดเชื่อไหมกันนะสาบานในฟ้าผ่าพ่อพี่ สะ สงสัยต้องเปลี่ยนตับแล้วตับนี่กระตุกตลอดเลย
กระท่อนกระแท่นมาสองคืนแล้ว
จะรักตลอดยอดนารีเชื่อไหม เนื้อที่พิธาม
เห็นใจท่านนา ถือว่าเป็นน้องวันนี้บอยต้องขอตัว อยู่รวมกัน มันน่ากลัวไม่อยากปวดหัว คอยห้าม กลัวจะซ้ำรอย น้องบอยขอ ลา
ไปไหนจ๊ะ
ขอกลับไปหา ศรราม
ตื่นเช้าอะสิ
เสียงอย่างนี้อย่าไปกินหมูกระจกเรานะ
พอเถอะเรื่องหมูกระจกเนี่ยเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ไม่ไว้ใจหมูกระจก
ไม่ต้องไปแล้วไปเราไปกินหมูกระจกกันดีกว่า